เออเราก็เห็นทุกคนมาตั้งแต่เป็นเชิญยิ้มเป็นอะไรมาแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
เออก็ใฝ่ฝันนะ วันหนึ่งอยากจะ เล่นในเป็นทีมตลกกับเขาบ้างสักครั้งหนึ่งในชีวิตอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยแหละ
หมายความว่าท่านเอง
ไม่ไม่มันวันนี้วันนี้ก่อนคือมันมันตรงกับหน้าที่ของการท่องเที่ยวประเทศไทยอย่างที่บอกไงว่าเรามีหน้าที่ในการสร้างความสุขก็เหมือนกับที่ทุกคนสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มถูกไหมฮะมีใครไปเที่ยวแล้วเศร้ามั้งไหมมีไหม
ฮะ
ไม่มีนะ
ร้องไห้ไปด้วยเที่ยวไปด้วยมีไหมนะค่อม
ส่วนน้อย มีส่วนน้อย
ไม่มีใช่ไหมนั่นก็เหมือนกันนั้นเนี่ยเอาเลย
ไม่มีฮะ
ขออนุญาต
ว่า
ท่านผู้ว่าผมเคยเห็นกับตาไอ้ตั๊ก
ในในใน เออไม่เป็นไรคือ
ลงมาปุ๊บเศร้าเลยครับผม ไม่ตรงปก
ไม่ต้องบอกเอา
ครับ
อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งก็หนึ่งในร้อยนะอ่าอันนั้นที่บอกไงพอบอกว่าอะไรเนี่ยไหนๆก็ขึ้นมาแล้วเนี่ยเอาลงยากนะผมจะลงจากเวที
ผมครับ
อ่า
ไม่ได้ลงง่ายหรอกอ่า
หมายความว่าท่านเองก็อยากจะมาเล่นตลกใช่ไหมครับผม
อ่าอ่า
ถ้าเกิดว่าอ่ะผมเนี่ย
อ่า อ่าว่า
อยากจะมาเล่นมุกกับท่าน
ได้
อย่างเช่นมุกหัวไหลตูดอย่างเงี้ย
โอ้ย
มุกอื่นเยอะแยะไม่เล่น เออเป็นมุกเออฉันน่ะสิอะไรมาเล่นหัวเล่นตูด
เออ
อ่ะสมมุติถ้าท่านบอกอ่ะคุณตั๊กผมเล่น
ไปทำดูตัวอย่างนี้ลองเล่นได้ไหมลองเล่นดูลองเล่นดูลองดู
อ่ะตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่าง
ความไว
ตัวอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแล้วคุณเอาไปเล่นกับท่านผู้ว่า
หัวไหล่ตูดหัวไหล่
อ่า
อ่าได้
ตูดนะ
เป็นคนไวไหม
ไวสิครับ
ยังจับ
หัว
นี่อ่าหันทนุอ่าโอเคจับ
หัว
อ่า
หัว
อ่า
หัว
อ่า
หัว ดูไปนะท่าน
บอลบอลยังไม่ค่อยเข้าใจสักทีได้ไหม
ออกได้ครับ
โธ่ท่าน
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจ
หัวผมนี่โอ้โหแค่จะเฉาะเมื่อกี้ได้แล้วฮะ
เอา อาจจะอาจจะอาจจะไม่สะดวกนะมุกนี้นะ
ท่านเออ
แต่ผมแต่ผมมีแต่ผมมีความรู้เรื่องเรื่องจังหวัดนะ
ท่านครับ
อ่า
ก่อนที่เราจะเข้าการแสดงเล่นกับท่าน ท่านครับเวลาใครมาเล่นกับพวกเราเนี่ย พี่ตูนบอดี้สแลม
อ่า
เราเคยไปเล่นพี่ตูนเนี่ยเขามีความใฝ่ฝันมาก
อ่าไปฝันว่า
หรือว่าใครเนี่ยเจอน้าค่อมจะต้องให้น้าค่อมทำอะไรครับ ท่านครับ ท่านมีความใฝ่ฝันไหมครับ
อ่าอ่าเออนะผมผมทราบเหมือนกันนะครับมันก็จริงๆก็นั่งคิดเหมือนกันเออเดี๋ยวนี้วันนี้จะขึ้นมากับ
ฮะ
Joker Family เนี่ยนะ เวลามาปุ๊บเนี่ย ต้องต้องให้น้าค่อมด่า มันถึงว่าพูดง่ายๆว่ากลับบ้านไปก็
ครับ
นอนตาหลับอะพูดง่ายๆใช่ไหมแต่แต่คนนี้เดี๋ยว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 
เขาว่านอนตาหลับกับกูจะหลับหรือเปล่า
แต่คนนี้ วันนี้มีโจทย์ใหม่มาให้น้าค่อม
ยังไงครับท่าน
คือปกติท่านก็จะด่าใช่ไหมอย่างที่รู้นักน้าค่อมเคยด่าคนแบบสุภาพไหม
ฮะ
แบบมีด่าครับผมอะไรเงี้ยมันมีไหม
ไม่เคยเจอหรอกครับ
เอออยากให้น้าค่อมด่าดีไหมดีไหมผมอาจจะไม่สะดวกมั้งหรือยังไงฮะเออ
กล้าไหมล่ะกล้าไหมล่ะ
ท่านนอนหลับแน่นะ ได้ถ้าเป็นคนกันเองแต่คิดถึงอนาคตด้วย
เอางี้แล้วความด่าด่าในใจได้ไหมเอาหนึ่งสองสามด่าในใจไม่ต้องออกเสียงแหละ เอาละหนึ่งด่ายัง อ่ะผมได้ยินแล้วผมได้ยินแล้วโอเค ท่านครับครับท่านน่ารักมาก
นี่
ใจคอไม่ค่อยดีเลย แล้วแล้วช็อตนี้ช็อตนี้พี่ๆสื่อมวลชนเก็บภาพกว้างอย่างเดียวเลยนะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าไหนๆข้ามมาแล้ว
อ่า
ร่วมเล่นกับเราเลย
อ่าเอา
นะร่วมเล่นตลก
ใหม่เจ๋งจริงๆอ้าวอยากเห็นอยู่เหมือนกันเนี่ย
คนเราจะต้องมีการศึกษามีความรู้
อ่าฮะ
คุณจบจากไหนมาคุณเน่ง
ธรรมศาสตร์นะ
ธรรมศาสตร์พี่ตั๊ก
นิติศาสตร์
ท่าน
ผมเรียนเศรษฐศาสตร์ครับ
เศรษฐศาสตร์พี่จ๊อบ
นิเทศศาสตร์ครับผม
นคร
โรงพยาบาลประสาท
ทั้งหมดจัดแถว
อยู่ไหน
ไปยืนตรงนู้นไปยืนตรงไปยืนตรงนู้นยืนประกบท่านไปเลย
ตั้งตรงนี้เหรอ อ่า อ่าฮะ
ทีนี้เดี๋ยวคุณถ่ายรูปคู่ใช่ไหมทีนี้คุณไปเที่ยวไหนก็โชว์เลยนี่ผมรู้จักท่านผู้ว่า
อ่า
ทั้งหมดแถวตรง อ่าเดี๋ยวตีไม่สะดวกถือไว้ครับโอเคครับโอเคนะฮะ ประเทศไทยมีทั้งหมดเอางี้ดีกว่านับก่อนมากี่คน โอ้แถวนับ
สอง
ชัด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 นะให้มาชัดชัดเออท่านครับท่านเข้าใจเวลาเล่นตลกท่านเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจ
เวลาถ้าแบบผิดปั๊บแล้วก็
ระดับระดับความรุนแรงมันขึ้นตามหนึ่งสองสามนี้ป่ะ
อาจจะไล่ลงมาอย่างนี้
ไล่ไล่เรามาแล้วจะไปอยู่ท้ายแถวดีกว่า
โอ้แถวนับหนึ่ง
สองสาม สี่ ห้าห้า สี่ห้า สาม
อืม ทำให้ดีนะฮะ
สี่ ห้าห้า สาม สองสอง สาม สี่ สี่ สาม สอง
ไม่ใช่ ประเทศไทยมีทั้งหมดกี่จังหวัด ท่านครับมีกี่จังหวัดครับท่าน
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดครับ
เอาละเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะฮะหาจังหวัดที่มีสามพยางค์จังหวัดที่มีสามพยางค์
ยะโสธร
เฮ้ยใช้ได้ยะโสธรผ่าน
ลพบุรี
นี่สามพยางค์ครับ
พารากอน
เป๊ะ
เดี๋ยวจะมุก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  No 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 จริงๆแล้วเนี่ยสามพยางค์นะครับ พัทลุง
นะ ท่านครับวันไหนผมคนขาดท่านไปเล่นกับผมนะ
คนเดียวเลย
เอาเอาแต่วงเราอ่ะเล่นทุกจังหวัด จังหวัดอะไรครับสามพยางค์
พัทลุง
อ่า
ศรีสะเกษ
นี่สามพยางค์
กทม เป๊ะเลย
โอเคหยวนหยวน
ครับผม
ต่อไปจังหวัดสองพยางค์จังหวัดสองพยางค์
ภูเก็ต
โคราช
อะ
โคราชเป็นชื่อย่อ
อ๋อแล้วชื่อเต็ม
นครราชสีมา
มันสองพยางค์ตรงไหน ตีปากเลย ผมไปไม่ถึง
ฮะ
ยืนเฉยๆยืนเฉยๆ
เป็นคนให้ความรู้ผมให้ความรู้ประชาชนมีชื่อเล่น
คนจัดงานนี่โถ่เอ้ยใจไม่ถึงเลยนะ
ไอ้ตั๊กเดี๋ยวก่อนนะเขาไม่ได้เขาไม่ใช่แค่จัดงานเขาชุบชีวิตมึงด้วย เออไอ้นี่แหละให้จะตีบ้าเลย สองพยางค์ครับนายครับ
โคราชไม่ได้เหรอ
พี่จ๊อบโคราชชื่อจังหวัด
อ๋อ
จังหวัดสองพยางค์ครับ
เชียงราย
ดีมากสองพยางค์ครับท่าน
เออ
ทองหล่อ กำลัง ไม่ไม่กำลังบอกว่าทองหล่อใครไปทองหล่อให้ไปรายงานตัวให้
โอ้
อ๋อ
เรียบร้อย อ๋อ เล่นขนาดนี้กูไม่ต้องหากันแล้ว เอามาสองอย่างใหม่
สองพยางค์ครับท่าน
ร้อยเอ็ดครับ
อ่าสองพยางค์
เชียงใหม่
สองพยางค์
ก็กรุงเทพ
นะ ไม่คิดจะขับรถออกมอเตอร์เวย์ไปเที่ยวจังหวัดอื่นบ้างเลยเหรอ
ชอบอยู่กรุงเทพครับรถติดดี
อยู่แถวไหน
ปทุมครับ
อำเภอ
ศรีราชา
ตำบล
สกล
จังหวัด
ราชบุรี ไปหากูให้เจอแล้วกัน
นี่ส่งของจะไปบ้าบอจังหวัดพยางค์เดียวจังหวัดพยางค์เดียว
แฮ่
เลย
ตาม
น่าน นนท์
นี่นะ อย่ามั่วนนทบุรีพยางค์เดียวยังไง
เวลาไปซื้อทุเรียนซื้อทุเรียนเมืองอะไร
เมืองนนท์
มีนนทบุรีไม่ควาย เนี่ยกูซื้อมากินกูนอนไม่หลับเลย
มันเกี่ยวอะไรซื้อทุเรียนมากินแล้วนอนไม่หลับ
ทุเรียนกวน
อืมอ้าวฮากันสิครับท่าน ท่านมัวแต่ไปเที่ยวกับมุกทองหล่อท่านอยู่ใช่ไหม ชอบอ่ะ